สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ นี่ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านของป้าบัวดู ใบสวยใบ เขียวใบมันใบใหญ่มาก ดู ว้าวว้าวว้าวสวยมากๆป้าบัวยกเข้าร่มค่ะ นี่เพราะฝนมันตกเนาะชื้นแฉะ เนี่ยค่ะ ดูใบสวยมากๆค่ะ นี่ ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาโกนหมดเลยค่ะ ใบแทบไม่มี ใบโกนหมด อันนี้ใบใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นอะไรหนอ เป็นอะไรหนอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ด้วงแรกต้อง
ใบใหม่ก็ออกมานี่ ว้าว กี่ต้นเนี่ย
ด้วงแรกผมปักหมุดไปที่ 2
1 2 3 4 4 4หรือ5ก็ไม่รู้4หรือ5หัว เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย นี่ค่ะ
เอาไปใส่วัวลาดตายเรียบครับ
สวยงาม อันนี้ยกมาไว้นี่ดูตัวน้อยดึงไปแล้วครึ่งใบ บอกว่า อย่าดึงของยายนะ เดี๋ยวมันคัน <laughs> โกหกเด็กหลอกเด็กค่ะ มาดูกระถางนี้นี่ สวยมากๆค่ะ ดูใบใหม่ขึ้นมา นี่ นี่ นี่ค่ะ ว้าว อันนี้ก็2 3 4 4 5 6 7 7หัวค่ะ อยู่ข้างในมี7หัว เนี่ยค่ะ เราปลูกเขาแล้วเรารักเขานี่เขาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ นี่ สวย ใบอุ้ยใบนี้สวยมากนี่ สวยมากเลยป้าบัวเอาถ่านใส่ด้วยแล้วก็เสริมดินให้เขาด้วยค่ะนี่ อุ้ยมาดูใบนี้ สวยมาก นี่ อันนี้ใหญ่มากเลยนี่ สวยงามมากๆค่ะ ว้าว นี่ เนี่ยค่ะ นี่เช็ดค่ะ ต้องใช้วิธีเช็ดเอา ผ้านิ่มๆเช็ดชุบน้ำเช็ดเนาะใบเขาจะได้ ไม่เป็นด่าง อันนี้มันเป็นด่างที่ว่า ฝุ่นละอองตกใส่แล้วที่ว่าน้ำเราลดน้ำหรือว่าฝนตกใส่มันเปียกแล้ว พอน้ำแห้งก็เนี่ยค่ะ จะเป็นคราบแบบนี้คราบน้ำเนาะ คราบฝุ่นค่ะ นี่ สวยงามมากๆค่ะ สวยป้าบัวยกขึ้นเองเลยนะคะนี่ ยกจากนู่นขึ้นนี่ ไว้ในร่ม ตรงนี้ป้าบัวก็จะรื้อแล้วค่ะนี่ รื้อละ นี่ เพราะว่าเขาขาด แล้วก็ต้นไม้ก็ทยอยไปไว้หลังบ้านค่ะ ตรงนี้ก็ชื้นแฉะเนาะเป็นหน้าบ้าน ค่ะ เดี๋ยวปรับปรุงใหม่เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่อันไหนแบบสู้แดดได้เราก็ค่อยตั้ง เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ชอบร่มลำไรค่ะ ถ้าหน้าร้อนมาจริงๆเขาก็จะแดดจนถึง5 โมงเช้าเนาะนี่ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้มันก็แดดไม่จริงไม่จังเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จ้าป้าบัวก็พาชมต้นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะว่านมงคลค่ะ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นางคุ้มค่ะสวยงามมากๆนี่ค่ะ สวยงามสวยงามค่ะ สวยงามสมใจที่อยากได้ค่ะ ค่ะป้าบัวก็ ฝากชมคลิปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้ป้าด้วยนะคะฝากชมโค้ให้ป้าด้วยนะคะป้ากำลังเก็บเหรียญค่ะ สวัสดีค่ะ